หมอแว่นตาสาขาอ้อมใหญ่ตรวจสายตาแม่นยำมากค่ะ
ถ้าทุกท่านอยากได้นะคะเลนส์ดีๆแบบที่บาใช้กรอบสวยๆแบบนี้ แนะนำให้เข้ามาที่ร้านหมอแว่นตาสาขาอ้อมใหญ่ได้เลยนะคะ ร้านเปิดทุกวัน เก้าโมงปิดสองทุ่มไม่มีวันหยุด แล้วคุณจะได้ตัวช่วยดีๆกลับไปนะคะ